สำหรับคันนี้ค่ะ สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z กับสีเทาใหม่นะคะ เทาแลมโบ เป็นรถของคุณพี่ เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตามปีใหม่มาตั้งแต่เกาหลีเอง กลับมาก็จัดสดเลยนะคะ ซึ่งจะนัดรับในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็คือวันที่ แปด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ใช้เวลารอนานไหม ก็ประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ พอดีคุณพี่จองเข้ามาก็เป็นคิวที่ หก กันเลยทีเดียวนะคะ ก็ใช้เวลารอนานนิดนึง แต่ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆเลยนะคะ กับสีนี้กับสีเทาแลมโบนะคะ เห็นไหมสวยงามจริงๆนะคะ เข้ากับฝาผนังใหม่ของโชว์รูมเราได้ดีมากๆ แทบจะโทนสีเดียวกันเลยนะ มาดูสิ นะคะ เรามาดู detail สำหรับคันนี้กันก่อนนะคะสำหรับในส่วนของโฉมไฟหน้านะคะ ตัวนี้ก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ Isuzu Vision by แอล อี ดี นะคะ Super Daylight อยู่ภายในโคมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยนะคะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันนะคะ และดีไซน์ไฟเลี้ยวก็นะคะ ดีไซน์ให้แยกจากโคมด้านบนมาอยู่ด้านล่าง ออกแบบเรียงเป็นแนวตั้งนะคะ รับกับในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ซึ่งตัวนี้เกรด Z ก็ไฟตัดหมอกเป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของครอบนะคะ ไฟตัดหมอกก็จะเป็นสีเทาแบบออก เทาใหม่ ถ้าถ้าเป็นตัวบอดี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ จะเป็นสีดำ แต่ถ้าตัว สองพันยี่สิบสอง จะเป็นสีเทาแบบนี้มานะคะ และดูเรียบหรูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ กับ ในส่วนของตรงนี้เนาะ อ่า ถัดมาค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ออกแบบมานะคะ Double Dimension เป็นสี two-tone ออกแบบมาล่าสุดเลยนะคะ มีลักษณะเป็นสีเมทัลลิกตัดกับสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมที่มีขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะ ผสมผสานกันกับในเรื่องของช่องบายโล ช่องบาย ช่องระบายลมนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และในส่วนของกันชนหน้ารุ่นนี้นะคะ ออกแบบมานะให้แลดูแบบมีมิตินะคะ มองดูไกลๆนะคะ จะคล้ายๆกับสเกิร์ตหน้าเลยเนาะอืม กับสีนี้นะคะ สวยงามมาก คิวก็เยอะนะคะ กับสีเทาแลมโบสีใหม่ แต่ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆเลยนะคะ สวยงามจริงๆ อืม ตัวนี้ค่ะล้อแม็กนะ จะเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะคะ เป็นขอบ สิบแปด ค่ะ ยางที่ได้จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยนะคะนี่ไง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างแบบล่างสุดเลยกับรุ่นนี้ก็เป็นคอยสปริงอิสระปีกนกสองชั้นค่ะ มาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลง ช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ แล้วก็ โลโก้ V-Cross เป็นโครเมียม มาแล้วนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาก็จะเป็นสี two-tone ค่ะ ด้านบนเป็นสีเทานะคะ อืม สีเดียวกับตัวรถนะคะ ด้านล่างก็เป็นสีดำออกดำด้าน มาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ ที่อยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นหลอด แอล อี ดี มาแล้วเรียบร้อยนะคะ มือจับรุ่นนี้นะคะ เป็นมือจับโครเมียมเนาะ อืม บันไดข้างนะคะ เป็นสี two-tone นะ มีลักษณะเป็นสี อ่า เทานะคะ เทาตะกั่วสว่างตัดกับสีดำนะคะ มองมุมด้านหลังนิดนึงนะคะ ตัวนี้ในเรื่องของแชสซีค่ะ เป็นแชสซีขนาดใหญ่นะคะเออช่วยในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้น พาไปดูในส่วนของช่วงล่างสุดนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ อ่า แหนบเหนือเพลานะคะ มีแหนบมาให้ทั้งหมดอยู่สามแผ่นด้วยกันเนาะอืม ตัวสูงอาจจะเป็นแหนบเหนือเพลาแต่ถ้าตัวเตี้ยน่ะจะเป็น เพลาเหนือแหนบนะคะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ ด้านหลังค่ะโลโก้สี่คูณสี่นะคะ diff lock เอกลักษณ์ประจำรุ่นของตัว V-Cross เลยนะคะ มาด้านหลังค่ะอ่าจะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะคะ ที่ดีไซน์มาล่าสุดมีลักษณะให้แลดูแบบโทนสีเข้มขึ้นนะคะ เป็น Duo Sonic ค่ะ เวลาเราเปิดนะ แสงไฟจะส่องสว่างรอบๆรอบๆส่องสว่างพร้อมๆกันค่ะ ก็ เพิ่มความสว่างไสวชัดเจน เพิ่มความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น และข้อดีอีกตัวหนึ่งของหลอด แอล อี ดี ก็อายุการใช้งานยาวนานด้วยนะคะ โลโก้ แซด ดี ดี ไอ นะคะ อยู่ตรงนี้เนาะ มือจับด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นสีโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังแบบ built-in นะคะ กระบะท้ายนะ ออกแบบมาให้แลดูแบบมีมิตินะคะ มองดูไกลๆจะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลยนะคะ ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นโลโก้ Isuzu D-Max Chromium นะ อืม กันชนท้ายค่ะ ออกแบบมาล่าสุด Aerodynamic นะคะ Built-in เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ออกแบบมาให้ขึ้นลงสอง step ค่ะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ อืม อันนี้คือก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากแค่เรียบๆเดิมๆนะคะ ออกจากโรงงาน ก็ถือว่าสวยได้ขนาดนี้นะคะ แต่ถ้าอยากแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ไปแต่งเสริมนู่นนิดหน่อย ก็ถือว่าเลิศมากๆเลยนะคะ <laughs> เออสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจค่ะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ข้างล่างตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมในส่วนของ detail รายละเอียดด้านในอีกนิดนึงสำหรับรุ่นนี้นะคะ เกรด Z เนาะกุญแจที่ได้จะเป็นกุญแจแบบ รีโมทแบบนี้นะคะ อืม กด ปลดล็อกนะคะ จะมีไฟกระพริบสองครั้ง หรือถ้ากดล็อก กดล็อกจะมีไฟกระพริบหนึ่งครั้งอะเราปลดล็อก ปลดล็อกนะคะ เปิดมาด้านในนะคะ ในส่วนของ ห้องโดยสารเห็นไหมดีไซน์เบาะล่าสุดนะคะเราดูโดดเด่นมากเลยนะคะ มองเข้ามาปุ๊บ เห็นลายเบาะของเราเป็นอันดับแรกเลยนะคะ คือแบบ ดีไซน์มาล่าสุดนะ สวยงามจริงๆนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax ด้วยนะคะ ก็คือเป็นเบาะที่สามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เนี่ยลวดลายใหม่เนาะอืมเดินด้ายเป็นด้ายสีดำนะคะ ตรงนี้ ส่วนด้านข้างก็ยังคงเดินด้ายเป็นด้ายสีเทานะคะ เย็บด้วยความละเมียดพิถีพิถันนะคะ ตลอดเส้นสายเลย และยังคงค่ะเอกลักษณ์นะคะ ปีกข้างสองข้างที่มีขนาดใหญ่นะคะ เวลานั่งก็จะรับกับสรีระของเราค่ะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยเนาะอืม สำหรับรุ่นนี้ค่ะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ แผงประตูตรงนี้ก็จะเป็นแบบ soft touch ค่ะ หุ้มด้วยหนังนะคะ เดินด้ายได้ได้สีเทาและเป็นผิวสัมผัสที่ดีขึ้น ปุ่มควบคุมต่างๆค่ะ ก็จะเป็นแบบดำเงาหรือดำ piano black ค่ะ และดูหรูหรามากยิ่งขึ้น ก็ปุ่มควบคุมก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เห็นไหมตกแต่งเป็นดำเงาเนาะ และดูพรีเมียมมากนะ ด้านล่างก็จะสามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะอืม สำหรับรุ่นนี้ตอนนี้นะคะสำหรับสีที่เรามีพร้อมส่งมอบเลยจะเป็นสีดำค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจก็สามารถ inbox สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ แต่สำหรับสีเทาแลมโบก็รอนิดนึงนะคะ ก็ตามคิวตามอะไรก็ว่ากันไปเนาะสำหรับรุ่นนี้ค่ะในส่วนของคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยหนังค่ะเดินด้ายได้ได้สีเทานะคะ เป็นผิวสัมผัสที่ดีขึ้นนะคะรุ่นนี้จะมีถุงลมนิรภัยนะคะสองลูกซ้ายและขวาค่ะ หน้าจอนะคะเป็นหน้าจอ touch screen ค่ะรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อย เป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะคะแอร์ค่ะแอร์เป็นแอร์ manual สามจุดค่ะ ที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์และน้ำยาแอร์นั่นเองนะคะตอนนี้ค่ะถัดมาในส่วนของด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมนะคะ ระบบขับเคลื่อนสองล้อเป็นสี่ล้อหรือ หรือระบบควบคุม โฟร์ wheel ของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็ อย่างเราเนาะก็จะเรียกว่าสำหรับเซลล์เนาะจะเรียกว่าปุ่ม telecommand นะ อืม ก็ปกติค่ะขับขี่ทั่วไปอยู่ที่สอง high นะคะ หมุนเป็นสี่ high ได้เลยค่ะ ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แต่เวลาเราเข้า four low ก็กดลงแล้วก็บิดประมาณนี้นะคะอ่าแล้วก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของระบบ diff lock มาให้ด้วยมั่นใจลุยได้ทุกสถานการณ์ค่ะ เพราะเรามีระบบ diff lock มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะอืม อ่ะหมุนคืน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นระบบนะคะ ช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันนะคะ ก็ต้องลาดชันที่ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ องศานะคะ กดตัวนี้ไม่ต้องเหยียบเบรกนะคะ ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง ตัวนี้จะช่วยควบคุมการทรงตัวขณะที่เราลงดอยลาดชันได้ด้วยนะคะ ในส่วนของการตกแต่งหัวเกียร์นะคะ รอบๆตรงนี้ก็จะเป็นแบบดำเงานะคะ หรือดำ piano black และดู ลิ้นพันกันโทษที และดูหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ อืมในส่วนของหัวเกียร์นะคะ เห็นไหมสวยงามมากพรีเมียมขึ้นเนาะอืม เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ ช่วงชักสั้นนะคะ เอามือสอดวงแหวนดึงขึ้นดันไปด้านหน้านะคะอันนี้จะเป็นเกียร์ถอยนะคะ อืม จะเป็นแบบนี้เลยนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืม ประมาณนี้เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นนั่นเอง เวลาเราเข้าเกียร์หนึ่งก็ไม่ต้องเลยค่ะ ก็ประประมาณนี้ก็เข้าได้เลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ๋ออืม ก็เป็นหก speed นะ อืม ถัดมาค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นสามก้านใหญ่ๆหนึ่งสองสามตกแต่งด้วยโครเมียมแลดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยค่ะ ด้านขวาเป็นปุ่ม cruise control หรือล็อกความเร็วโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ พวงมาลัยรุ่นนี้ค่ะเกรด Z ก็จะหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยออกแบบมาให้แล้วดูแบบอ่ามีส่วนเว้าส่วนโค้งเวลาเราจับแบบนี้นะคะจะกระชับมือยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ในส่วนของหน้าจอเข็มเลื่อนไมล์นะคะ ตัวนี้กุญแจอยู่ไหนเอ่ยเมื่อกี้ อ่าหน้าจอเข็มเลื่อนไมล์นะคะ พาไปดูกันนิดนึงเนาะอ่าเอากุญแจเสียบนะคะ แล้วก็บิดประมาณนี้นะคะ หน้าจอของเขาแลดูสวยงามพรีเมียมมากนะคะ อ่าเป็นแบบนี้สวยงามจริงๆนะอืม สีสันหลากหลายเนาะ ถัดมาด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของระบบ เพนบออฟนะคะ เป็นปุ่มปิด อี เอส ซี และ ที ซี เอส ค่ะ อี เอส ซี คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ ที ซี เอส คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นปุ่มปรับไฟหน้าออโต้นะคะ ขับขี่ทั่วไปนะคะอยู่ที่ศูนย์เนาะ บรรทุกประมาณ สามร้อย โลอยู่ที่หนึ่ง หกร้อย โลอยู่ที่สอง หรือมากกว่านั้นอาจจะเป็นสามนะคะอืม ก็ปรับประมาณนี้ นี่ก็ใส่เหรียญเนาะ อ่าและสำหรับในส่วนของภาพรวมนะคะ ห้องโดยสาร เห็นไหมลักษณะการคุมโทนสีของเขาจะเป็นสี two-tone ค่ะ เบาะจะเป็นโทนสีด้านล่างจะเป็นโทนสีออกสีดำนะ ด้านบนจะเป็นสีเทานะคะ โทนสว่างเนาะ แล้วก็สังเกตค่ะในส่วน <laughs> ในส่วนของห้องโดยสารค่ะ พื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นนี้เกรด Z ค่ะ รุ่นนี้มีแอร์หลังไหมรุ่นนี้เป็นตัว cab ยังไม่มีแอร์หลังนะคะสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับวางของอเนกประสงค์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็สามารถแขวนของได้ถึง สี่กิโลนะคะ ก็กดตรงนี้ดึงขึ้นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นิดนึงค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติม inbox มาได้เลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ ก็สังเกตค่ะการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะจะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงค่ะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับรถรุ่นนี้นะคะ สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z ค่ะ เตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจค่ะสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ อีซูซุ เพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้นะคะ ฝากกดติดตามนิดนึง แล้วก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบยังไงนะคะ ก็ ฝากค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปีใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ บ๊ายบายค่ะ